มามาครับ ก้อยซี้น หนึ่ง สอง สาม เกลือ โป๊ะ เค็มเท่าวะ พริกผง น้ำปลาไปใส่อุ่น <coughs> ใส่ขั่วใส่เลือดให้ยายบ่วะ ฮะ บ่ใส่เนาะ บ่ให้หรอก มื้อนี้ลงมือเองเลยมื้อนี้ โอ้ยคัก แซ่บ
ขั่วบ่ ขั่วบ่ บ่ บ่
ขั่วอยู่ แต่ขั่วบ่ต้องสุกมาก
บ่ขั่วดอกวะนะ
บ่ ขั่วอยู่ ขั่วอยู่หน่อยนึง
โอ้ย เราอยากกินดิบแหม บ่ คนนะ
สั่งป้าไปอยู่เนี่ยเนาะ ให้เราปล่อยอยู่บาด
บ่มีขวดใหญ่ไหม
เออ ถ้ามันก็เอาละ ถ้ามันก็เอา เออ เลือดบ่แดงวะ
โอ้เลือดบ่แดงยังสีแดงกัน
บ่แดง เขียนเอเล่อยู่ จักหน่อยกันนะ โอ้ผสมน้ำดอกหาม
เอาใส่หม้อต้ม เปลี่ยนสี เอาห่อไว้มันก็บ่นั่นดอกถิ่มซื่อ
บ่แดงวะ
เอาใส่หม้อต้ม
หม้อต้มตาก็ไปตั้งหม้อให้แหน่ห่วย
เอา
แต่บ่ทันได้ลืบบ่ทันลืบบ่ทันแลบอยู่
หม้อน้อยสบาย
หม้อน้อยญี่ปุ่น บ่ทันใส่แนวขมเลย
มันเป็นหูพออยู่นี่นะ
ฮะ
มันสอดนี่
สอดว่าเป็นหยังก็เฮ็ดใส่มาตลอดบ่เห็นเป็นหยังได้ล่ะ ก็บ่เห็นหัวบ่เห็นหยังได้ล่ะ ในยาสังกะสีจักอยู่หลืบได้บ่
อยู่นี่ล่ะแต่ว่ามันบ่อยู่
<laughs> ฉันบ่เห็นเนาะ
แต่จังได๋มันหลุดออกคือเก่า เนี่ย เจ้ายา ซื้อมาไว้แพงเหรอ คือน้ำมันก็หลุดออก คือเก่ามัน
จักเด้ ก็บ่เห็นหัวเด้ล่ะใส่ก็ได้ น้ำไปแล้วค่อยใส่หลายๆรสน้ำนะ ใส่หลาย โอ้ผักเน่า เอ้ย แดงจึ่งขึ่ง แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้วะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ววะ อยากกินดอกอยากกินดิบ โอ้ยบ่หน่อยเด้นี่เครื่องเดียวนึง
โอ้ยเห็นไม่เสียเด้อ
สุดยอด ผู้ใดบ่กินดิบ ขอประทานอภัยเด้อสูอย่ามาโลกสวยอยู่นี่เด้อ ฟัก
อืม เสียบ่ได้
บ่ขมบ่ตาแต่แซ่บแล้วแต่มันบ่ขม ขาดขมไปหน่อยนึง
โอ้โหลิ้นซะอีกตัว
ทุกอย่างพอดีหมดแล้ว
โอ้ยหมอ
คนไปคนมาเหนียวตุ้ยๆ เนื้อมันแห้งหลาย อยู่สุพรรณบ่มีกินเด้อแนวนี้ <laughs> มีแต่ลาบหมู <laughs> หากินก็ยากว่าเนื้อว่ะ ดีเด้อก็บ่มี สุดยอด เหนียวตุ้ยๆบ่ติดคอคนบ่วะ ใส่เลือดลงไปเหนียวดีว่ะตาเฮ้ย อิหยังล่ะ พอจบ บ่เผ็ดหรอกโอ้ยแบ่งให้ยายก่อนใส่อีกได้บ่วะ อืม สม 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 มึงมาบอกยายดูยายแล้วสิกินดิบนี่นะ เนื้อนะ
อ๋อ
สั่งโลเลยคันแมทซีอยู่บ่ได้กินครับ ยายเราบอกว่าฟังเราสิกินดิบเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ยละโอ้ยละ มันบ่แซ่บ
โอ้แซ่บ
คันเรากินเราได้แล้ว น้ำกูแล้วเนี่ย เครื่องหมอตาเครื่องหมอ
แล้วมัน
เออ เอาพอดีนะโอ้มันจะเอาใส่เลือบเนี่ยตา เนื้อมันเป็นเนื้อเก่าโอ้ใส่แล้วเลือบ
เครื่องนุ่งเครื่องในเอาใส่รถ
โอ้มันมีซ้ำนี่นึงเนี่ยเครื่องในน่ะ
ละ
โอ้ย ตีเฮ็ดแนวใดวะ
อ๋อนี่เห็นหลายแท้
โอ้ต้องเฮ็ดน้อยเดียวเนี่ย
น้อยเลยเนาะมัน
มันฟูฟักแล้วมันฟูตัว
หน่อยๆเนาะ
จะใส่หลายอยู่น้ำนะเออพอดี ต่อไปเราก็ทำต้มขมนะจ๊ะ เนื้อเก่าออกมาขายโอ้เฮ็ดเนื้อใหม่เลย
เฮ้ยมันก็หอยต้องมาเศร้าเนาะ
สตีนพอละเฮ็ดหลายดอกเฮ็ดพอได้กินซื่อๆ ผมไปหาเรากินคันเราอยากกินนะ อยากไรดิบๆนี่ ต้มขมต้มโคมต้มแซ่บ อันนี้คือเชียงจี
ผักเอาก่อน
แตงเบิดแล้วบ่
หึ
แตงเบิดแล้ว
บ่หรอก ฮะ ไป กินเหล้าบ่ เดี๋ยว ผมไปกินยังน้ำหมกต้มข่อยบ่กินอ่ะ
กินยังหรอวะ
กินเหล้าพะนะ
อุ้ย ของเราก็มีของไผของมันตั่วเนาะตา กินก็ซักวักๆมันนี่บ่ไหวเด้
หาเบิ่ง ผักต้องกินกับลาบนี่ บ่ทันปิดร้านหรือมั้ง
ไป
นี่ขายผัก
มีหยังละมั้ง
หาเบิ่งซื้อตัว
พริกสดมีแล้วตั่ว พริกสดมีแล้วตั่ว
พริกสดบ่มี
มี
ไหน
ในตู้เย็น เจ้าบ่เปิดครัวเทื่อ เจ้ามาสิจัก แม่งเอ้ย เริ่มมึนแล้ว สองเป๊ก มึนตึ๊บเลย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ก็จะไม่ขึ้นอีก โอ้ มีดก็บ่เข้า มีดก็ได้ ไปซื้อเนื้อมาก็ เครื่องในก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ตายตาย ขายเนื้อก็บ่แยกขาย แล้วก็บ่แพงไว้ก็ขายกับมันแบบเนี้ย บอกต้มน้ำก็ต้มอี ตะไคร้ก็บ่มาใส่พ่อใหญ่นี่ โอ้ย มามาเป๊ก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  ไปเอาตะไคร้กัน ต้มน้ำก็ต้มอีหลี เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง กลับกล้องตัวเลยเลย